โอเคครับก็ขอสวัสดีนักเรียนนะครับในคอร์สตะลุยข้อสอบทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ part 2 แล้วของการตะลุยข้อสอบก็ สำหรับ EP ที่แล้วนะครับ เราเฉลยไปถึงข้อที่ 7 นะครับ ข้อสอบชุดที่ 20 ไปถึงข้อที่ 7 แล้วนะครับสำหรับ EP นี้ก็จะมาเฉลยต่อข้อที่ 8 ไปจนถึงข้อ 15 วันนี้คุณครูขออนุญาตไม่ถามนะ เพราะว่าวันนี้จะเหลือเวลาให้พวกเราได้ไปทำข้อสอบนะครับ วันนี้วันพฤหัส ทุกวันพฤหัสเราก็จะมีการเทสประจำสัปดาห์อยู่แล้ว นะครับ มาดูข้อที่ 8 ครับนักเรียนโจทย์ถามว่าวงกลมรูปหนึ่งมีรัศมี 21 เซนติเมตร หากลดรัศมีลงเป็น 14 เซนติเมตร อยากทราบว่าพื้นที่จะลดลงจากเดิมกี่เปอร์เซ็นต์ รัศมี 21 นะครับ 14 นี่คุณครูให้ท่องแล้ว แต่ 21 ไม่เคยให้ท่องนะ เพราะฉะนั้นหาพื้นที่ ของรัศมีเป็น 21 นะครับ เมื่อ r เท่ากับ 21 เนาะ ก็ จาก พื้นที่ครับ พาย r กำลังสองครับ พายคือ 22 ส่วน 7 นะ r เป็น 21 คูณ 21 7 1 ครับ 7 3 21 22 คูณ 21 คูณ 3 นะครับ ก็จะเป็น 66 คูณ 21 ได้ 6 ได้ 6 2 6 12 2 6 12 เป็น 13 ได้ 6 ได้ 8 ได้ 3 1 1,386 นะครับ 1,386 ซึ่ง ถ้าลด รัศมีเป็น 17 นะครับ พื้นที่มันเป็น 616 เนาะ อันนี้คือท่องมาแล้วก็ลบ 616 ซะ อันนี้เหลือ 0 เหลือ 7 ครับ 13 ลบ 6 เหลือ 7 770 แสดงว่าพื้นที่ลดลงไป 770 ตารางเซนติเมตร เขาถามว่าลดลงจากเดิม จากเดิมแสดงว่าให้ไปเทียบกับของเดิมนะ ก็จะได้เป็น 770 หารด้วย 1,386 ครับ คูณ 100 เพราะให้คิดเป็น เปอร์เซ็นต์นะ ตัดไม่ได้เลยนะครับ เอา 7 ก่อนดีไหมเนี่ย 7 1 7 7 1 7เหลือ4เป็น48 7 5 7 6 42 42เหลือ66ไม่ได้7ไม่ได้11ล่ะ11 1เหลือ2 11 2ได้11ได้เอา11นะครับ11 7เป็น71 7 17 11 0 11 1เหลือ2ครับ11 2เหลือ6 11 6เนี่ย70ส่วน126เอา2ต่อได้นะ2 3 15 2 6 12 2 3เป็น6 63 63ก็7ได้นี่7 5 7 9เป็น500 500ส่วน9นะครับ ส่วน9 500ส่วน9 9 5 45 9 5 45เหลือ5 9 5 45อีก ใส่จุด95ก็จะไปแบบนี้เรื่อยๆนะ 55.55% ครับข้อที่3นะ ต่อไปในข้อที่9ครับ มีข้าว2ชนิดนะชนิด A ราคากระสอบละ 1,800 บาท ชนิด B ราคากระสอบละ 2,400 บาท หากนำข้าว2ชนิดมาผสมกัน และนำแบ่งใส่ถุงขายถุงละ112 บาทครับ อยากทราบว่าพ่อค้าจะได้กำไรเท่าใด ชนิด A กระสอบละ 1,800 ชนิด B 2,400 เอามาผสมกันนำแบ่งใส่ถุงขายถุงละ112 บาท แล้วมันกี่ถุงแล้วเนี่ย <coughs> กระสอบละ 1,800 ชนิด B กระสอบละ 2,400 ทั้งสองชนิดมาผสมกัน ขายถุงละ112 บาท อยากทราบว่า อ๋อต้นทุนของเราเป็น 4,200 บาท ต้นทุน 4,200 บาท เอามาผสมกันแล้ว แบ่งใส่ถุงหนึ่งกระสอบ100 กิโลกรัม หนึ่งถุง5 กิโลอ๋อนี่ไงแสดงว่าได้แล้ว ต้นทุนนะครับ 1,800 นะ บวก 2,400 นะครับ ตัวนี้จะได้ต้นทุนเป็น 4,200 ครับ 4,200 บาทนี่คือต้นทุน 1 กระสอบเท่ากับ100 กิโลกรัม แสดงว่า2 กระสอบก็200 กิโลกรัม 1 ถุงเนี่ยมี5 กิโล ก็แสดงว่าคือเขาเอามาผสมกันนะ200 หาร 5 ครับ 51 54 50 ได้ทั้งหมด40 ถุงนะ40 ถุงขายถุงละ112ก็40 คูณ 112 ครับ428 414 414 เติม0 4,480 บาท ก็ถามว่าได้กำไรเท่าไหร่ก็ 4,480 ครับลบ 4,200 ได้ 0 ได้ 8 ได้ 2 280 บาทครับข้อที่ 1 นะ ต่อไปข้อที่ 10 ครับ ชมรมห้องสมุดมีกันทั้งหมด5 คนนะ ได้วางแผนกันไปเที่ยวสวนสนุกถ้าไม่ทันตรงไหนบอกคุณครูนะครับ โดยค่าใช้จ่ายแบบเหมาเหมาเฉลี่ยคนละ280 บาท หากมี1 คนเนี่ยไม่สามารถไปเที่ยวได้ แต่เพื่อนๆทุกคนต้อง รับผิดชอบค่าใช้จ่ายของคนที่ไม่ได้ไปอ๋อคือตอนแรกวางแผนไว้5 คน แต่ทีนี้ไปจริงๆอ่ะไปแค่4แต่เขาคิดเหมา5 คนไปแล้วอ่ะ ก็แสดงว่าตอนแรกอ่ะค่าใช้จ่ายนะครับเป็น5ค่าใช้จ่ายคือ5 คูณ 280นะครับ แต่เขาบอกว่าเฉลี่ยนะครับตอนนี้เหลือ4 คนก็หาร4แล้วนะ ปรับใหม่ 41 45 46 44 7 28ครับ40ได้0ก็5 7 35 350 บาทมันง่ายอย่างเงี้ยเนี่ย ต่อไปข้อ 11นะครับ1 ส่วน 2คูณ1 ส่วน 4ครับ หาร1 ส่วน 8เอาวงเล็บเป็นตัวตั้งใหญ่ไปเลยนะไม่ต้องไปทำอะไรกับวงเล็บนะครับ ก็จะเป็น1 ส่วน 2คูณ1 ส่วน 4เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ ปรับเศษเป็นส่วนส่วน8ส่วน1ตัดทอนได้เลย2 1 2 4 4 1 4 1ตอบ1ได้เลยครับข้อนี้ไม่มีอะไรเลย ข้อที่12ครับ อัตราส่วนนักเรียนที่สอบผ่านต่อสอบตก มีอัตราส่วนเป็น4ต่อ1หมายความว่าทุกๆนักเรียนที่สอบผ่าน4คน จะมีนักเรียนสอบตกอีก1คน หากส่วนต่างของนักเรียนที่สอบตกกับสอบผ่านต่างกัน90คนก็ส่วนต่าง คือ4ลบ1อ่ะ คือ3 3ส่วน คิดเป็น90ถามว่ามีนักเรียนสอบผ่านกี่คนก็ จะได้เป็น90ส่วน3คูณ4ครับ3 1 3 1 3 3 3 0 4คูณ3ก็120คน ไม่ยากเลย ต่อไปข้อ13ครับ ครณ.ข้อใดมีค่าสูงที่สุด ข้อ1สังเกตข้อ1นะ ข้อ1เป็นจำนวนเฉพาะหมดเลยวันจับมาคูณกันเลยครับ3คูณ5คูณ7เลย7 3 21 5 1เป็น5 5 1เป็น5 5 2 10 105ข้อที่2คุณครูดูตัวมากสุดนะ9 1 9 9 2 18 ครณ.เป็น18นะครับข้อที่2ข้อที่3ตัวมากสุดคือ8นะ8 1 8ดู2ตัวเนี้ย6ไม่ได้8 2 16ไม่ได้6ไม่ได้8 3 24อ่ะ24ข้อที่4 9 1 9 9 2 18 9 3 27ไม่ได้9 4 3 6ไม่ได้9 5 45ได้45ครับเพราะฉะนั้นสูงสุดคือข้อที่1เลย มากที่สุดแล้ว ก็45ไม่ได้นะเนี่ย9 5 45 2หารไม่ได้9 6 5 4 9 7 6 3 9 8 7 2 9 9 8 7 90เป็น90ครับตัวนี้เป็น90นะ ข้อ14ครับแผนภูมิรูปวงกลมแสดงจำนวนสัตว์ในฟาร์มแห่งหนึ่ง อยากทราบว่าฟาร์มแห่งนี้มีจำนวนปลาและแมว รวมกันทั้งสิ้นกี่ตัว ปลา 8% แมว 32% ปลาและแมวรวมกันทั้งสิ้นกี่ตัว อ๋อ สุนัข 480 นะครับ ก็ตอนนี้เราทราบ ปลา 8% แมว 32 แสดงว่าในส่วนของปลาบวกแมวนะ คิดเป็น 40% นะครับ ทีนี้วงกลมวงนี้มีพื้นที่ทั้งหมด 100% นั่นหมายความว่าถ้าปลาบวกแมวไปแล้ว 40 สุนัขก็คิดเป็น 60% นะครับ สุนัขคิดเป็น 60% แสดงว่าจำนวนสัตว์ในฟาร์มแห่งนี้เขาถามว่าปลาและแมวรวมกันทั้งสิ้นกี่ตัว อยากรู้ว่าทั้งหมดเป็นกี่ตัวก่อน 60% คิดเป็น 480 ตัว ถ้า 100% ก็เอา 100 ส่วน 60 คูณ 480 ครับ 0 0 6 1 6 8 48 6 0 ได้ 0 80 คูณ 10 ครับได้ 800 แสดงว่ามีอยู่ 800 ตัว เขาถามว่าปลาและแมวรวมกันทั้งสิ้นก็เอา 800 ไปลบ 480 เลย ง่ายดี 0 เหลือ 2 เหลือ 3 320 ตัวครับ ข้อ 3เฮ้ย มีแต่ข้อง่ายๆไว้วันนี้ ข้อที่ 15 ตะกร้าใบหนึ่งมีลูกบอลทั้งหมด 3 สีครับ สีแดง สีขาว แล้วก็สีเขียว จงหาโอกาสที่หยิบลูกบอลลูกแรกแล้วได้ลูกบอลสีขาว ลูกแรกเลย ก็สีขาวมันมี 20 ลูกอ่ะ จาก sample space ทั้งหมดนะ PE นะ เท่ากับ P ส่วน S นะครับ S คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ sample space ก็มีสีแดง 10 สีขาว 20 สีเขียว 30 แสดงว่า sample space เป็น 60 ทีนี้ E ที่เราสนใจคือสีขาว ทั้งหมดก็สีขาว 20 ครับ ส่วนด้วย 60 0 ตัด 0 2 1 2 3 1 ส่วน 3 ครับ ตอบข้อ 2 ได้เลย เอาละทีนี้ มีคำถามไหมครับ ข้อ 7 ถึงข้อ 15 กูรู้สึกว่ามันง่ายกว่าทุกๆชุดเลยนะเนี่ย ไม่มีนะ ลุยข้อสอบเลยครับ เดี๋ยวกูขอหยุดการอัดวิดีโอเอาไว้เพียงเท่านี้นะ